สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ดาโชเชริงโตบเก นายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรภูฏาน และนางตาชีโดมาภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏานหลายครั้ง กับทั้งพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆ อาทิ ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน ด้านการเกษตร ด้านการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวภูฏาน ประเทศไทยและราชอาณาจักรภูฏานถือเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดทั้งในระดับพระราชวงศ์ รัฐบาล และประชาชน โดยประเทศไทยได้ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการและความร่วมมือเพื่อการพัฒนา ขณะที่ราชอาณาจักรภูฏานให้ความสำคัญและชื่นชมความสำเร็จในการพัฒนาประเทศของประเทศไทย โดยเฉพาะการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปปรับใช้ในการพัฒนาประเทศของราชอาณาจักรภูฏาน ซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติ Gross National Happiness ของสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ที่สี่แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ปัจจุบันราชอาณาจักรภูฏานมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมีเคเซอร์นัมเกลวังชุก และมีดาโชเชริงโตบเกเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้า นาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นาโกโลเน อัปปุหา มิลาเค จมินทะ อิโนกาโกโลเน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นายสตีเฟน นิสานตะเสนานายเกคู่สมรส ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เจ้าหน้าที่และผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานพระบรมราโชวาท ในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
การไปแข่ง
เจ้าหน้าที่และผู้แทนนักกีฬาทีมชาติไทยเพื่อเป็นสิริมงคล
การไปแข่งขันกีฬาในระดับนานาชาติ เช่นกีฬาโอลิมปิกนี้ นับว่าเป็นเกียรติ อย่างสูง ทั้งเป็นเกียรติแก่ประเทศและเป็นเกียรติแก่บุคคล กล่าวคือ การที่ประเทศไทยมีนักกีฬา ที่สามารถไปแข่งขัน ในกีฬา ที่ถือกันว่า เป็นนัดสำคัญที่สุดของโลก ก็นับ เป็นเกียรติแก่ประเทศ อย่างน่าภูมิใจ ส่วนเกียรติแก่บุคคลที่มาจากการ ที่แต่ละคน จะได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งความสามารถทางกีฬา และการปฏิบัติงาน ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตน จึงขอให้ ทุกคนรักษาเกียรตินี้ไว้ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ในการแข่งขันอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยน้ำใจนักกีฬาและความเป็น มิตรไมตรีต่อทุกคน ทุกชาติ เพื่อเชิดชูเกียรติภูมิของชาติไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่นานาประเทศชาติ ต่อไป
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที นายจุนจิโอตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหาร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อพระราชทานแก่โครงการพระราชดำริต่างๆ ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาที นายกลินสารสิน ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำนายโนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตู้ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที นายอัศวินเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ และนางถาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่ม บี เจ ซี Big C และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาล พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เกาะซัวเมลินากรุงเฮลซิงกิสาธารณรัฐฟินแลนด์
วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย สี่ ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าเรือ ลือไปกินไลตุรี เพื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปเกาะซัวมาลินา อยู่ในทะเลบอลติก ประชากรประมาณ แปดร้อยห้าสิบ คน เป็นที่พักอาศัย สถานที่ทำงาน และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ อาทิ พิพิธภัณฑ์ซัวมาลินา จะแสดงประวัติและความเป็นมาของป้อมปราการซัวมาลินา ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปีเดียวกับที่เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารของประเทศไทย ได้จดทะเบียนมรดกโลกทางวัฒนธรรม โดยยูเนสโกเช่นกัน ช่วงที่ฟินแลนด์อยู่ภายใต้การปกครองของสวีเดน สวีเดนได้สร้างป้อมปราการซัวมาลินา ขึ้นปีคศหนึ่งเจ็ดสี่แปด เพื่อป้องกันภัยจากจักรวรรดิรัสเซีย ใช้เป็นฐานทัพเรือในสงครามจักรวรรดิรัสเซีย ราชอาณาจักรสวีเดน ระหว่างคศหนึ่งเจ็ดแปดแปด ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ สวีเดนแพ้สงคราม ทำให้จักรวรรดิรัสเซีย ยึดครองป้อมปราการนี้เป็นฐานทัพทหารสำคัญของจักรวรรดิรัสเซียในบริเวณนี้ เพราะมีภูมิศาสตร์ที่ดี เสริมสร้างความมั่นคงทางทะเล ป้องกันผู้บุกรุกที่จะเข้าสู่แผ่นดิน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กองทัพเรือของพระเจ้าปีเตอร์มหาราช ใช้ป้อมปราการนี้เพื่อปกป้องเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก หลังจากที่ฟินแลนด์ได้ประกาศเอกราชเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ฟินแลนด์ใช้ป้อมปราการนี้เป็นค่ายกักกันนักโทษมากถึง แปดพัน คน จากสงครามกลางเมือง ปีต่อมาได้เปลี่ยนชื่อป้อมปราการเป็นชื่อซัวมาลินา หรือ Castle of Finland เพื่อแสดงถึงความเป็นเอกราชของสาธารณรัฐฟินแลนด์ ปัจจุบันมีเรือดำน้ำปลดประจำการอยู่หนึ่งลำ เป็นเรือดำน้ำลำแรกและลำเดียวของประเทศ มีอู่ต่อเรือขนาดใหญ่ สร้างเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเรื่อยมาจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดห้า เป็นอู่แห้ง เมื่อต้องการให้เรือเข้าจะเปิดประตูน้ำ สมัยก่อนใช้กังหันน้ำในการส่งน้ำเข้ามา เรือก็สามารถเข้ามาได้ เมื่อเรือเข้ามาถึงจุดที่ต้องการแล้วจะปิดประตูน้ำ น้ำออกจนกระทั่งอู่แห้ง จึงเริ่มงานซ่อมบำรุง เกาะนี้เหมือนเมืองขนาดเล็ก มีสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับ ทั้งที่พัก โบสถ์ สวน และแปลงเกษตร เกาะซัวมาลินนา มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ทำให้ต้องศึกษาค้นคว้าข้อมูล และวิจัยเพื่อนำมาอนุรักษ์และพัฒนาเกาะ ไม่ใช่แค่การก่อสร้างให้คงสภาพตามเดิม แต่ต้องให้ใกล้เคียงกับของเดิมที่สุด งานวิจัยทำให้ทราบถึงวัสดุที่ใช้ งานวิศวกรรมโครงสร้าง ผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศ เส้นทางคมนาคมในเกาะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้การอนุรักษ์ยั่งยืน และเป็นประโยชน์ให้คนศึกษาต่อไป ทำให้เกาะซัวมาลินนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง เป็นที่นิยม มีนักท่องเที่ยวมาชมประมาณล้านคนต่อปี เป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์การออกแบบตั้งขึ้นปีคศหนึ่งแปดเจ็ดสามเป็นที่เก็บรวบรวมงานวิจัยและเอกสารด้านการออกแบบกว่า สองแสน ชิ้นมีวัตถุภาพวาดและรูปภาพรวมถึงคลังข้อมูลของนักออกแบบมากกว่าพันคน พิพิธภัณฑ์การออกแบบนี้สะท้อนถึงอิทธิพลของการออกแบบในทุกๆด้านของการใช้ชีวิตทั้งสังคมวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมของประเทศฟินแลนด์แสดงให้เห็นว่าการออกแบบมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเริ่มตั้งแต่เสื้อผ้าของใช้ธรรมดาเมื่อมีการออกแบบที่ดีประโยชน์ใช้สอยจะมากขึ้นมีคุณค่าผ่านการออกแบบ พิพิธภัณฑ์จัดแสดงสองส่วนคือนิทรรศการถาวรอาทินิทรรศการยูโทเปียนาวแสดงผลงานที่โดดเด่นจากยุคทองของการออกแบบของฟินแลนด์ในช่วงคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ได้แก่โทรศัพท์มือถือโนเกียและเกม Angry Bird กรรไกรฟิสกัสนายโอลฟแบ็กสตรมออกแบบกรรไกรคู่มีด้ามจับพลาสติกเขาทำต้นแบบด้วยไม้ทดลองทำใบมีดความถนัดซ้ายและขวา ผลจากการทดลองฟิสกัสปฏิวัติตลาดกรรไกรระดับโลกด้วยการออกแบบกรรไกรตามหลักสรีรศาสตร์และมีสีส้มเป็นเอกลักษณ์รู้จักไปทั่วโลกและการจัดแสดงประวัติศาสตร์การออกแบบและวิวัฒนาการของอุตสาหกรรมศิลปะในฟินแลนด์รวบรวมได้จากบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการออกแบบวัสดุของฟินแลนด์เช่นเสื้อผ้าและแฟชั่นจากมารีเมโกะเครื่องกระเบื้องจากอาเรเบียเครื่องแก้วจากอิตาลา นิทรรศการนี้บอกเล่าเรื่องบทบาทสำคัญของการออกแบบที่เกิดขึ้นในสาธารณรัฐฟินแลนด์นำเสนอประวัติความเป็นมาของการออกแบบในเรื่องเล่าที่มีชีวิตใช้แอปพลิเคชันและสื่อดิจิทัลช่วยแสดงวัตถุที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้เข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าเดิมส่วนการจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นนิทรรศการเรื่องการดูแลรักษาและซ่อมแซมแสดงผลงานศิลปะของศิลปินเน้นคุณค่าของการซ่อมแซมและบำรุงรักษาและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาต่อสถาปัตยกรรมและการออกแบบแสดงให้เห็นว่าสิ่งของทุกชิ้นสามารถรักษาซ่อมและนำกลับมาใช้ได้อีก การออกแบบของฟินแลนด์มีจุดเด่นสะท้อนถึงคุณค่าของการออกแบบได้อย่างชัดเจนเรียบง่ายและทันสมัยเน้นการใช้งานที่สะดวกและมีประสิทธิภาพความทนทานและคุณภาพสูงตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้จริงถึงจะมีราคาที่สูงแต่คุณภาพที่ดีทำให้ผลิตภัณฑ์ของฟินแลนด์มีเอกลักษณ์และเป็นที่ต้องการของตลาด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปโบสถ์เตมเปลีอัลกิโอสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเฮลซิงกิคนส่วนใหญ่รู้จักในชื่อ Log Church เป็นโบสถ์หินหรือที่ชาวฟินแลนด์นิยมเรียกว่าโบสถ์แห่งความรัก สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งเก้าหกแปด ใช้เวลาก่อสร้างหนึ่งปี มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นคล้ายจานบิน สร้างโดยการระเบิดชั้นหินธรรมชาติของเนินเขาแกรนิตขนาดใหญ่ เป็นศาสนสถานที่มีความสวยงาม พี่น้องสถาปนิกชาวฟินแลนด์เป็นผู้ออกแบบ หากมองจากภายนอกจะเห็นเฉพาะส่วนที่เป็นหลังคาทรงโดม ภายในโบสถ์ตกแต่งเรียบง่าย มีเอกลักษณ์ ใช้วัสดุธรรมชาติ และวัสดุสมัยใหม่ ผสมผสานได้อย่างกลมกลืน กำแพงหินให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในถ้ำธรรมชาติ หลังคาทำด้วยลวดทองแดง ขดเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ถัดลงมาจากโดม มีช่องโปร่งแสงคล้ายบานหน้าต่างรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ ช่อง ออกแบบให้แสงธรรมชาติลอดผ่านได้ ที่นั่งออกแบบคล้ายห้องประชุมขนาดใหญ่ โบสถ์แห่งนี้ใช้แสดงคอนเสิร์ต แสดงงานศิลปะ เนื่องจากมีระบบเสียงที่ดีจากผนังหินภายในโบสถ์ โบสถ์เตมเปลีอัลกิโอไม่ใช่แค่สถานที่สำหรับทำพิธีทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เชื่อมโยงวัฒนธรรม และเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวฟินแลนด์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเฮลซิงกิ สาธารณรัฐฟินแลนด์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์การบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบเจ็ด ปี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชาพระสถูปบรรจุพระนาม พระบุรพาจารย์ สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ ยี่สิบ รูป เจริญพระพุทธมนต์ สวดมาติกา แล้วทรงทอดผ้าไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เชิญผ้าไตร น้ำสงฆ์และเครื่องราชสักการะพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในการบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนษา เก้าสิบเจ็ด ปีด้วยทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในวัดปฏิบัติที่ทรงเป็นแบบอย่างอันดีงามในพระวิปัสสนาธุระ ทรงมีพระศีลาจารวัตรที่ดีงามและทรงปฏิบัติพระกรณียกิจยังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาของชาติ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระนามเดิมว่าอัมพรประสัทธพงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่จังหวัดราชบุรี ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ทรงเข้าพิธีบรรพชา ณ วัดสัตนาถปริวัติวรวิหาร แล้วจำพรรษาที่วัดรีญาติ ตำบลพงสวาย เพื่อทรงศึกษาพระปริยัติธรรมจนทรงสอบได้นักธรรมชั้นตรี โท และเอก รวมทั้งปริญญาธรรมสามประโยค และสี่ประโยค โดยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้เสด็จมาประทับ ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และทรงเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณวาดวาสโน สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่แปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นทรงศึกษาพระปริยัติธรรม สอบได้ปริญญาธรรมห้าประโยคและหกประโยค ต่อมาทรงเข้าศึกษาณมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ทรงสำเร็จศาสนศาสตร์บัณฑิตในปี สองพันห้าร้อยเก้า ทรงเข้าอบรมพระธรรมทูต และเป็นพระธรรมทูตรุ่นแรกที่ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่างประเทศ ก่อนจะทรงศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยพาราณสี สาธารณรัฐอินเดียจนทรงสำเร็จการศึกษาด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสิบหก ทรงเป็นหัวหน้าพระธรรมทูต นำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ที่นครซิดนีย์ เครือรัฐออสเตรเลีย ทั้งยังทรงปฏิบัติศาสนกิจ รวมถึงงานด้านอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรงได้รับการสถาปนาขึ้น เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ ปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สี่ รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบประกาศนียบัตรและเครื่องหมายหลักสูตร วันนี้ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค สี่ ค่ายจุฬาภรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ได้จัดให้มีพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สี่ รุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคัดเลือกข้าราชการทหารตำรวจ พลเรือน ประชาชนนักเรียนนักศึกษาจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เข้าฝึกอบรม รวม สองร้อย คนทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อการฝึกอบรมในการสร้างเครือข่ายแกนนำหลักและการสร้างจิตสำนึกในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดีมีความเสียสละมีระเบียบวินัยและมีจิตสาธารณะ ช่วยสร้างสรรค์ชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมีภารกิจที่สำคัญในการสร้างความร่วมมือการทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวมตลอดจนนำความรู้ความเข้าใจในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปเผยแพร่อันเป็นการสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ